สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศคลองผดุงกรุงเกษมในปัจจุบันครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของคลองในกรุงเทพในปัจจุบันครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง มีฮอดนก แต่กี้แต่ก่อนบ่มีเด้ครับ แต่ก่อนนี่อันน้ำในคลองนี่ดำดำนี่ แต่เดี๋ยวนี้ทางกทม.และกะหน่วยงานเพิ่นซอยกันทำความสะอาดปรับปรุงครับ นี่งามขึ้นกว่าเก่าได้พี่น้องสะอาดขึ้นกว่าเก่า นี่ นกหาปลากะกลับมาครับ นี่นั่นๆๆเพิ่นก็ละโอ้ได้ปลาละตัวนึงพี่น้องโอ้ยแต่กี้แต่ก่อนก็เห็นแต่อยู่น้ำบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้มันเข้ามากรุงเทพแล้วเด้อพี่น้องพุ่น โตเงินโตทองก็ลอยอ่างลางลางล่ะพี่น้อง แต่กี้คลองหม่องนี้ดำดำเลยพี่น้อง คลองผดุงกรุงเกษม เดี๋ยวนี้ถือว่าดีขึ้นครับ ถึงสิบ่ได้ใสมากมายแต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้น นี่ เดี๋ยวนี้คลองในกรุงเทพแทบซุหม่องครับ ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เพิ่นใส่วิธีขุดลอก เอาขี้เลนขึ้นมาครับพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำใสขึ้น สะอาดขึ้นครับ เห็นบ่ นกเพิ่นจอบกินปลาอยู่ เดี๋ยวไปทางนั้นก็สิเป็นอันหัวลำโพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นปรับปรุงถนนหนทางทางยางก็ดีขึ้นครับ ปลาหรือว่านกก็กลับมาครับพี่น้อง มันมาเองนะครับ มาเองโดยธรรมชาติครับ แต่กี้แต่ก่อนมันก็สิออกไปอยู่นำต่างจังหวัดครับ บ่ว่านกหรือว่าสัตว์อื่นๆครับ ธรรมชาติกลับขึ้นมาสวยงามน้ำกลับขึ้นมาดีขึ้น ปลาก็มานกก็ต้องมาครับพี่น้องนี่ มันเป็นระบบนิเวศอยู่แล้ว บุญปลาหลายได้พี่น้อง ในเมื่อแลงเขาเจ้าก็มานั่งตกปลากัน ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีโอ้ได้ปลาอีกแล้วนั่นเห็นบ่พี่น้อง โอ้เก่งแท้ว่าหมอนี่ ได้หลายตัวเลยเด้นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว ได้อีกละบาด พวกนกปากห่างก็มาหลายเด้อพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนมันก็สิอยู่แต่นำแถวบ้านเฮาแหม อยู่นำท่งนำท่า เดี๋ยวนี้อยู่นำกรุงเทพฯหลายครับ มันเพิ่งกลับมา อยู่นำบ้านเฮาก็สิถืกรบกวนแหน่ คนยิงแหน่ ห่างแหน่ครับ มาอยู่กรุงเทพฯก็ค่อนข้างสิปลอดภัยเด้ครับ พุ้น โอ้ เข้าท่าเว้ย เพิ่นจอบกินปลาดีไหม จอบอยู่นี่ได้หลายเลยเด้อพี่น้อง นกกระยางขาวกะหลายเด้ นี่ครับ กรุงเทพฯเด้อพี่น้อง บ่แม่นชานเมืองเด้นี่ เลยไปหั้นก็เป็นหัวลำโพง เดี๋ยวสิว่าผมตั๋ว นั่นๆๆ เพิ่นได้ปลาอีกแล้ว ได้ปลาอีกแล้ว โอ้ หมอนี่หากินเก่งเว้ย สุดยอดอีหลี มันมีหลายโตพี่น้อง อยู่ทางพุ้นก็มีอีกสามโต พู้นอยู่ทางพุ้น นก มีช่วงหนึ่งนี่น้ำดำเลย คลองนี่ นี่เขาเจ้ามาเฮ็ดหม่องอัน เฮ็ดเป็นลูกกรงลูกหยัง พุ้นโตเงินโตทองลอยอยู่พุ้น กะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ บ่ว่าสิเป็นคลองโอ่งอ่าง คลองหลอด หรือว่าคลองบางลำพูพี่น้อง ตอนนี้ดีขึ้นหลายครับ สำหรับคลองในกรุงเทพฯ พุ้น ปลามาแล้ว ได้ปลาอีกแล้ว ได้ปลาอีกแล้ว โอ้ เก่งแท้ว่าหมอนี่ ได้หลายโตแล้วพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ เพิ่นใช้วิธีอันขุดลอกเด้อพี่น้อง เอาขี้โคลนขี้ตมขึ้นมา น้ำก็ไหลล่วงดีบาดนี้ น้ำมันก็สิค่อยใสขึ้นเอง นี่เพิ่นมาเฮ็ดถนนหนทางให้คนย่าง แต่กี้บ่แบบนี้เด้ ฮก มีแต่คนเร่ร่อนมานอนเต็มอยู่ ซุมื้อก็มีคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าทำความสะอาดดีขึ้น สะอาดสะอ้านขึ้น วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม เก็บภาพบรรยากาศคลองผดุงกรุงเกษมมาให้เพื่อนๆ เบิ่งในปัจจุบัน วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ